สวัสดีครับพี่น้องโคกหนองนานะครับวันนี้พาทุกท่านมา ดูพื้นที่ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บ่อ จะเป็นพื้นที่บ่อปลานะครับขนาด ที่ขุดก็คือ จะไม่ใหญ่นะครับ จะเสมอไม้ไปนู้นนะครับความลึกก็จะอยู่ที่ เป็น slope นะครับ5 เมตร ไล่ระดับขึ้นมานะครับไล่ระดับขึ้นมา จนถึง1 เมตรครับตรงโน้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ พื้นที่ นาเดิมนะครับแต่เราปล่อยน้ำให้เต็ม เพื่อให้ปลาขึ้นมาหาอาหารตรงนี้แต่วันนี้นะครับเราทำการปล่อยน้ำออก เราจะปล่อยน้ำออก เพื่อทำการ ดำนาตรงนี้เราใช้ข้าวไรซ์เบอรี่ นะครับเพื่อไว้ผสม กับข้าว หอมมะลิที่เราทำอยู่ปกตินะครับเพื่อ เป็นข้าวผสมนะครับไว้สำหรับการจำหน่ายเนาะ นะครับเราพามาดูตอนนี้เราจะมี การฝังท่อนะครับไป2ท่อ นะครับมีท่อน้ำเข้ากับท่อน้ำออก นะครับแต่วันนี้เราใช้เป็นท่อน้ำออกทั้ง2ทาง นะครับเพื่อดันน้ำมาตรงนี้นะครับ ดันน้ำไหลออกมาพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ไหลลงไปที่นาที่เราด้านล่างบริเวณฝั่งนู้นตรงนี้ก็จะเป็นป่าหญ้าเนเปียซึ่งไว้ให้วัวนะครับ น้ำก็จะไหลมาตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นท่อน้ำเข้าซึ่งมาจาก โซลาร์เซลล์ด้านโน้นจะเข้าบ่อนะครับ คือบ่อเราจะเป็นขั้นบันไดนะครับก็จะมีบ่อ1บ่อ2บ่อ3บ่อ4ซึ่งเราจะมีน้ำพาดผ่านทุกบ่อ นะครับมี ท่อแบบนี้นะครับ เป็นท่อน้ำนะครับไว้สำหรับ การระบายน้ำแต่ละบ่อให้อยู่ในระดับที่เสมอกัน นะครับเราก็ไล่ระดับไป ทีนี้วันนี้เราจะปล่อยน้ำออกให้หมด นะครับหรือว่าเหลือน้อยที่สุดนะครับเพื่อทำการ ดำนาข้าวไรซ์เบอรี่ซึ่งจะไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ครับเพราะว่าปีนี้เรา พื้นที่ทำนาเราน้อยนะครับเราลดพื้นที่ทำนาลง เหลือ2ไร่นะครับเป็นข้าว เหนียวกข6นะครับเป็นข้าวเหนียวกข6ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะลงเป็นไรซ์เบอรี่ จะทำเป็นข้าวผสม นะครับแล้วก็เอาไว้สำหรับการทำพันธุ์นะครับเราเน้นทำ แบบประณีตก็คือ ทำน้อยแต่ได้มากนะครับเราอาศัยการดูแลนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เรา ทำโคกหนองนานะครับในรูปแบบของเราเอง นะครับซึ่งแต่ละพื้นที่แต่ละบริบทเนี่ยจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องที่ทำโคกหนองนาเนี่ยคำนึงถึงบริบทของตัวเองก่อนที่จะทำ นะครับทิศทางลมทิศทางน้ำน้ำเข้าน้ำออกนะครับ นี่ฮะ ก็ตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย รวมทั้งที่นาเนี่ยตกประมาณสัก4ไร่ นะแบ่งพื้นที่ที่ทำโคกหนองนาเนี่ย ทำเฉพาะโคกกับหนองเนี่ย2ไร่ แล้วก็ทำนาอีก2ไร่ ก็ประมาณนี้ ครับให้ดูเป็นข้อมูลนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็สามารถแวะเข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในบ่อของเราได้นะครับส่วนบ่อนี้เราก็ ที่บอกไปนะครับที่เคยไลฟ์สดให้ดูเราปล่อยเป็น กุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้เช็คว่ากุ้งเหลือเท่าไหร่ นะครับไว้ตอนเราปล่อยน้ำออก นะครับนั่นแหละเราจะมาดูกันว่ากุ้งเราจะเหลือประมาณไหนเท่าไหร่ นะครับวันนี้เอาแค่นี้นะครับให้ดูเป็นข้อมูลนะครับท่านใดสนใจ นะครับเกี่ยวกับการทำโคกหนองนานะครับอยากปรึกษาหรือว่าเรียนรู้นะฮะ บอกกล่าวช่วยกันนะครับก็สามารถที่ จะนะครับเม้นนะครับในข้อความด้านล่างได้ นะฮะใต้ข้อความหรือว่าใต้วิดีโอนี้นะครับแต่ถ้าท่านใดนะฮะสนใจในเรื่องของการทำการเกษตรในรูปแบบของเกษตรโคกหนองนาเนี่ยนะครับสามารถกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางโคกหนองนาออนไลน์ของเรา เราจะได้มีส่วนร่วม นะครับด้วยกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็ สานต่อปณิธานของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยกัน นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการทำเกษตรโคกหนองนาขอบคุณและสวัสดีครับ